เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนายตา Watsho กับเกมเค็มจริงอิมแพ็คกันเลยครับผมซึ่งวันนี้ในหัวข้อสิ่งมีชีวิตที่มีสีน้ำตาลเข้มนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปหากันเลยดีกว่าสิ่งมีชีวิตสีน้ำตาลเข้มจะมีอะไรกันบ้างนะครับแน่นอนนะครับเมื่อนึกถึงสีน้ำตาลเราก็ต้องมาที่บอสตัวใหม่อย่างแน่นอนครับก็มันมีสีน้ำตาลแน่นอนนะแล้วก็แถวๆนี้ก็จะมีมังกรดินอยู่เพราะฉะนั้นเราน่าจะถ่ายรูปจากตรงนี้ได้อยู่นะครับ และนี่เราก็จะบินมาถึงตรงที่บอสใหม่อยู่นะครับนี่สีน้ำตาลเห็นๆเลยเนาะ ก็น่าจะถ่ายจากระยะไกลได้ต้องไม่ได้ซื้อหรอก เดี๋ยวเราลงไปหน่อยแล้วกัน นี่ได้สีน้ำตาลด้วยค่อนข้างหายากค่อยสมชื่อที่เป็นบอสสีน้ำตาลสักหน่อยนะครับผม แต่อย่างว่านะทุกอย่างคือการดวงแรนดอมนะผมก็แค่พูดไปอย่างนั้นเลย นะครับเราวิ่งออกมาตรงนี้นะ มาด้านตรงฝั่งนี้เราก็จะเห็นหมู่บ้านที่มีคนป่าอยู่แล้วน่าจะหาถ่ายได้ง่ายหน่อย เฮ้ยมีมังกรดินอีกตัวด้วยแหละ ตัวนี้ก็น่าจะนำนะอันนี้คือตัวที่ยังไม่โตเต็มที่นะที่มันยังไม่เป็นถึงขั้นบอส โอ้สีน้ำตาลคราวนี้สีน้ำตาลมาบ่อยเชียวแต่เราขาดสีม่วงด้วยนะ ไม่เป็นไรครับ เพราะงั้นคนป่าปกติผมคิดว่าน่าจะถ่ายได้นะเพราะตัวออกจะสีน้ำตาลอยู่แล้วนะครับผม แล้วจำนวนตรงนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ1 2 3ตัวอยู่ที่ว่าตัวใหญ่นะไหม4ตัวด้วย น้ำตาลรัวๆเลยมันเหมือนให้เป็นประชดมากเลย เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะลองตีตัวใหญ่ดู เรียบร้อยนะครับสีน้ำตาลตัวใหญ่ก็นับเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นหมดธุระกับตรงนี้แล้วนะผมจะไปหาตัวอื่นจริงๆ1 2 3ประมาณ 4-5 ตัวในหมู่บ้านนี้เลยนะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับผมถัดมาตรงนี้นะครับว้ามาตรงนี้เลยจะมี คนตัวใหญ่ตัวหนึ่งคนป่าพี่ใหญ่ของเรานี่เองนะครับ นั่งหงอยๆอยู่คนเดียวนะครับผม สีทองสีน้ำตาลสีทองสีน้ำตาลนะครับผม สีน้ำตาลทิศไปที่น่าจะมีเหรอครับเดี๋ยวไปหากันต่อ เอาละครับถัดมาเราก็จะเจอตรงโซนนี้นะครับวาร์ปมาแล้วก็ว่ายทะเลมาหน่อยนะวาร์ปมาตรงจุด dungeon นี้ มาฝั่งนี้ปุ๊บเราก็จะเจอกับ Ruin Guard นะครับผม4ตัวดูซิว่าจะได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะครับ เช็คเพื่อความชัวร์ ได้นี่นะต้องเข้าใกล้เพราะบางทีถ่ายไม่ติดเพราะว่า มันอยู่ระยะไกลเกินนะครับ ก็เท่ากับว่าเราสามารถถ่ายรูนการ์ดตรงนี้ได้4ตัวเลยนะครับผม ก็ถัดไปนะครับว่ามาโซนตรงนี้นะครับผมมันจะมีหมูป่าอยู่เห็นไหม เราก็น่าจะถ่ายหมูป่าได้เพราะน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสีน้ำตาลเห็นไหมครับ โอ้โหจะหนีโอ้โหไม่คุ้มเลยได้สีแดงนะครับผม และแน่นอนครับถัดมาเราจะหามังกรเบรกแดนนะครับผมก็อย่างที่บอกถ้าเราหาไม่เจอเราสามารถเปิดหนังสือปราบปรามขึ้นมาได้นะกดตรงนี้ มันจะมีเรื่องปราบปรามเราสามารถเลือกได้นะครับว่ามีตัวไหนเป็นสีน้ำตาลได้อยู่ ซึ่งถ้าจากดูสีจริงๆรูนการ์ดตัวนี้ก็น่าจะนับแล้วก็ตัวนี้ก็นับเห็นไหมครับสีน้ำตาลค่อนข้างเยอะเลย เพราะงั้นก็น่าจะนับเพราะแต่เราตั้งเป้าหมายไว้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ไงส่องจากบนได้ไหมเอ่ย โอ้โหน้ำตาลเยอะจริงๆสมเป็นชื่อจริงๆสิ่งมีชีวิตที่มีสีน้ำตาลนะครับก็ตัวสุดท้ายนะครับก็ผมใช้ปลาปามเช็คหามันก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับผมเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะวิ่งไปหากันเลยแล้วกัน แค่บ๊อบมาก็วิ่งไปถึงนะครับผมเรามาถึงก็จะเจอซากขวดแถวนี้นะแล้วก็จะเป็นรูนการ์ดเนื้อตัวนี้ สีน้ำตาลโหวันนี้ออกแต่สีน้ำตาลรัวๆเลยนะครับผม แต่จริงผมมานั่งถามก็น่าคิดอยู่นะ หุ่นยนต์มันนับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยเหรอ เอาละครับถ้าเกิดเรามานั่งคิดว่าตรงไหนน่าจะถ่ายรอบเดียวได้เยอะสุดผมคิดว่าจริงๆอย่างที่ไปถ่ายรูนการ์ดเนอร์4ตัวก็ไม่น้อยนะครับหรือจากจุดที่ผมบินลงมาแล้วแถวเนี้ยจะมีหมู่บ้าน อันนั้นก็เยอะเหมือนกันนะครับผม แต่อีกจุดหนึ่งเราก็จะมาที่ข้างบนตรงนี้นะตรงนี้ เป็นหมู่บ้านเช่นเดียวกันนะเราวับ จากตรงนี้ฮะเราก็ปีนขึ้นมาแล้วก็โดดลงมาตรงนี้นะครับผม ก็เรามาสำรวจดีกว่าว่าที่ผมคาดเดาจะเยอะพอไหมเอ่ย ก็จากที่ดูตรงนี้นะมีนั่นขุดอยู่1คนนะ1คนนะครับนี่2คนแล้วรู้สึกตัวสีแดงก็นับใช่ไหมเนี่ย ตัวสีแดงก็นับนะครับ2แล้วเห็นไหม3ข้างบนอีก4นี่คือแบบไม่เข้าไปก่อกวนนะครับ เพราะงั้นตัวซ้ายก็จะ5 6เห็นไหมมีหมูป่าอีก5 6 7 8นะครับผม รู้สึกหมูป่าน่าจะมี2อ่ะลองถ่ายดูนะ นี่ก็ได้อยู่ นี่ก็ได้นะครับมันอยู่ที่ระยะที่เราถ่ายแหละบางทีเราไกลเกินไปแค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมตรงนั้นอีก2คนด้วยนะ1 2ตัวเดินไกลๆอีกนั่นอีกคนหนึ่งเห็นไหมครับ มีตัวตรงนี้อีกเดินลาดตระเวน มีตัวนอนข้างในบ้านอีก มีนี่อีก1ตัว ก็สรุปคือตรงนี้ผมคิดว่าเยอะสุดนะแค่วิ่งถ่ายคนป่าทั้งหมดทุกคนผมคิดว่าน่าจะครบแล้วแหละ เห็นไหมนี่ก็ได้ ตัวแดงนี้ไม่นับนี่ ไม่นับก็เป็นไรแต่จำนวนแค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับก็ขอเลยคิดว่าจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่ในการเนี่ยนี่อีก2ตัว เห็นปะ เพราะงั้นแถวนี้น่าจะครบ10พอดีนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นที่ถ่ายรูปที่ดีที่สุดจุดหนึ่งแล้วกันนะครับผม และคราวนี้เราก็จะมาแลกกล่องสุดท้ายแล้วนะครับผมตอนนี้เห็นไหมครับมันจะ 7/8 แล้วแต่ตอนนี้สีที่น้อยที่สุดของคือสีม่วงที่ไม่มีนะแต่สีน้ำตาลรอบนี้ได้มาเยอะมากเลยแต่ตอนนี้ที่แรงขึ้นมาพร้อมกันก็คือจะเป็นสีแดงที่ซึ่งมันเยอะอยู่แล้วกับสีทองนะครับผม กล่องสุดท้ายจะได้อะไรเอ่ย ได้เอาที่ไม่อยากได้ด้วยนะ แต่ไหนก็ได้เพชรก็ยังโอเคแหละแต่อยากได้ของสองฝั่งนี้มากกว่า พอตอนนี้คือผมก็จะครบ 8/8 แล้วแสดงว่าผมไม่น่าจะแลกเพิ่มได้แล้วนะครับ ซึ่งดูจากกิจกรรมนี้แล้วยังเหลือเวลา1วัน11ชั่วโมงนั่นก็หมายถึงว่าน่าจะมีเวลาอีก1วันในวันพรุ่งนี้นะครับที่จะสะสมเพราะฉะนั้นอะไรที่ เราเหลือเยอะจัดเราก็สามารถส่งให้เพื่อนได้นะครับผมหรือว่าขอของเพื่อนก็ได้ถ้าเรายังขาดยังแลกได้ไม่ครบ8กล่องนะครับเพราะว่าคนหนึ่งน่าจะมีโควต้าแค่8กล่องเท่านั้นนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลข้อใดผิดพลาดก็ต้องฝากขออภัยแล้วฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยว่าผมพลาดตรงไหนไปบ้างนะครับผมแต่จากที่ดูก็น่าจะมีประมาณนี้ครับกับข้อสิ่งมีชีวิตที่มีสีน้ำตาลเข้มจริงๆมันน่าจะมีสแลมด้วยนะแต่รู้สึกผม ไม่มีที่หาเป็นพิเศษก็เลยไปดูที่เป็นคนป่าน่าจะง่ายกว่านั่นเองนะครับผม ถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยสำหรับผู้ชมทาง YouTube ส่วนผู้ชมทางหน้า Facebook อย่าลืมกดถูกใจเพจและติดตามเพจไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้ากับคลิปเกมเค็มจริง Impact นะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย